ต่อเจริญไดนาโม ร้านนี้ผมบอกเลยว่าทำดีมากครับนี่ เบอร์โทรตามนี้ครับที่บ้านกรวดนะครับผม สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ
ครับมิมล้ออะไรอีก channel เลยครับ
โอ้เนาะยับประเตนไทย
มองหน้ามือมองหน้า
พี่ ขออนุญาตผมยังเนี่ย
ขออนุญาตแล้วครับ
พาเจ้าขุนทองมาเอ่อเดินระบบไฟครับ ตอเจริญนี่คือชื่ออะไรครับ ตอเจริญนะฮะชื่อตออะไร
ครับ เออเป็นชื่อพ่อครับ
อ๋อ ชื่อพ่อ
ตี ครับ ชื่อชื่อตี
อ๋อ ชื่อตีอ๋อช่างตี
ครับ
ไม่ใช่ตีไดนาโมทางนู้นใช่ไหม
ตีอยู่ตรงทางโค้งนี่ครับ
อ๋อคนละตี
เสียแล้ว ครับ เสียเสียนะครับพ่อ
อ๋อ ครับ
อ๋อ ตรงแกอยู่ตรงบ้านตาจิมอะ
ครับผม
อืมมิมมิมรู้ดีครับ
เอาแกเสียแล้วเปล่า
โอ้นี่ครับ ดูครับ
เสียได้สามปี
ที่แกที่แกเป็นอะไรเอวแล้วนะ
ครับ
เอ๊ะมัน
อ๋อ
แล้วเบรกมันไฟตัวไหนนี่
เบรกก็ตัวนี้อะครับ
ข้างในนี่ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยว
มันมีแล้วถอยตัวไหนถอย
ถอย ถอยบ่มีครับ ถอยต้องซื้ออีกต่างหาก
อ๋อ ไฟตัวนี้ไม่มีถอยเหรอ
บ่ครับ
ไม่มี
มีเบรก เลี้ยว หรี่
อ๋อ เดี๋ยวผมต้องซื้อไฟถอยมาใส่ข้างบนตัวนี้
ครับ ใส่ตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะเดินสายไปเผื่อ
ครับผม
ไม่ต้องใส่หรอกไฟถอยอะ
ใส่ทำไฟเลี้ยวซิ่งได้ไหม แบบปึ๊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 บ
ผม
แกเสียนานยังพี่
เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เลยครับ
บ่ได้วะ
ครับ เสียได้สามปีแล้วครับสาม
สามปีแล้วบอก
สามสี่ปี
อ๋อตอนนั้นช่างโรดพาแกไปหาหมอบ่อยๆอ่ะ
แม่นครับ
สว่างไหมเพื่อนๆ
ที่เป็นลูกแกบอก
เป็นหลานทางเมีย
เอาหลานทางเมียบอก
ก็สว่างอยู่นะ
หลานทางเมีย อันนั้น อันนี้ก็ลูกเลี้ยงเพิ่น
มิม สิมิม มันสว่างไหม
อ๋อลูกเรียกเพื่อน
ครับ
สว่างไหม
ฮะ
สว่างไหม
มันยังไม่มืดเลย
โอ้ครับ <laughs> ตอบได้ดีมากเลย ก็จะมีไฟข้างครับ แล้วก็เกน้ำมันนะครับ เกน้ำมันนะครับ แล้วก็ไฟหรี่ด้านบนนะครับ ตรงหมวกนะครับ
ตรงเท่าไหร่ตรงแปดแปดพันสาม
นี่เวลาโดนแดดมันจะสวยนะ มันจะวิบวับนะครับ แต่ถ้าไม่โดนแดดเนี่ยไม่มีวิบวับเท่าไหร่
เสือเลยเป็นลังเนาะได้พัดลมได้จักรยานได้
แอร์ก็ต้องทำใหม่ครับ
ของแถมรอบรถหาคุ้มรถ
แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งทำระบบไฟให้เสร็จก่อน แอร์สุดท้ายเลยแอร์
เนี่ย
ฮะ
อันนี้เอาไปหนักรถทำไมนี่
ขายครับ
มันหนักรถดิ
ขาย
โอ้ขาย
บันไดก็ขาย
แถมไปเนี่ย
ไม่ไม่ผมเอาไปคืนเขา
ของใคร
เอาไปใส่ให้คืนรถเสียติน
ทำไมอ่ะ
เคยทำของเขาแตก
เลอ
อืม
ตัวไหน
ไอ้ที่ไอ้ธงขับอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปใส่รอยธง
นี่
ครับ
โอ้ เสียดายครับ หลายตังค์เหมือนกันนะนี่
โอ้ของแท้ครับ
นี่
ผมขายออกหมดเลยของแท้ จับของปลอมใส่
ใส่ ใส่ของเทียม นี่ครับเสียดายมากเลย
ของแท้ขายหมดครับ เอาของเทียมมาใส่
โอ้นึกว่าจะเสร็จโจรแล้ว
อู้สว่างอยู่นี่
ขนาดกลางวันสว่างขนาดนี้เนาะ
อืม
เออเอ่อว่าไงพี่น้องประชาชน
ฝั่งโน้นยังใช่ไหม อันนี้จะเดินลงตรงไหน สาย
ตัวนี้เป็นสายดินครับ
อ๋อ ขึ้นไปนู่นเหรอ
ครับ
ขึ้นไปข้างบน เป็นไงครับช่าง ทำอะไรอยู่ครับ
ไฟไฟมี ไฟท้าย
ฮะ อ๋อ ไฟท้าย
ครับ
ยังยังไม่เจอเหรอ
เจอแล้วครับเดี๋ยวเดินเดินสายไฟใหม่
โอเคครับ
สายไฟมันขาด
สายไฟขาด นี่เจอแดดครับ สีสวยไหมพี่น้อง นี่ครับ สวยเฉพาะตอนเจอแดด <laughs> แล้วก็เจอไฟนะครับนี่ ใช้เวลาน่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ หรือไม่ก็สามชั่วโมงครับ ถึงไหนแล้วช่าง ไปให้กำลังช่างเอยกำลังใจช่างหน่อยครับผมอันนี้ทำงานกันสองคนเหรอช่าง
ครับ
โอ้อันนี้กำลังเดินสายไฟใหม่ครับนี่สายไฟตัวนี้ลากยาวเลยครับ
สายแบบนี้มันดีกว่าครับ
เป็นไงช่าง
บ่สายแบบนี้มันดีกว่าครับมันมีปลอก
ตัวนี้นะ
ครับเราบ่ต้องใส่ปลอกยาก
อ๋อ
เรามีปลอกข้างนอก
เม็ดเท่าไหร่นี่สายตัวนี้เม็ดเท่าไหร่นี่
อือฮึเฮ็ดสิบห้าบาทมั้ง
นี่อืมโอ้ยทำไมมันเพชรมันเยอะแทะข้างล่างดูดิ ช่างเคยเห็นรถแบบนี้ไหม
อืมบ่ บ่บ่เคยเห็นเลยกำลังคันแรกนี่
นี่ นี่เห็นแล้วรู้สึกยังไงครับ ตกใจไหม
ว่าเหลี่ยมเลย
ทำไมมัน
เหลี่ยมเหลี่ยมตาแนมใกล้ๆเหลี่ยมตา
เหลื่อมตาแท้ เออ
วิบวับวิบวับ
วิบวับเลยแหละ เดี๋ยวมาดูไฟหน่อยสิ อันนี้ไฟหรี่
ครับ
มองไม่เห็นเลยครับกลางวัน
ว่าขอบมันลึก
มันลึกจริง ไหนดูไฟเบรกสิ ไฟเลี้ยวเห็นไปแล้ว โอ้โหสว่างอยู่ไฟเบรก แต่ต้องมองดีๆเลยนะ ไฟเบรก
ว่าตัวนี้มันลึกถ้าแม่น
อืม
ตัวแดงออกมาตัวส้มเข้าไปข้างในมันค่อยค่อยดี
โอเคอ่าลูกพี่
แต่งขนาดนี้ไม่ต้องวิ่งหรอมั้ง
ลูกพี่เดินติรถผมหน่อยแล้ว
ฮะ
เดินติหน่อย
รถพี่เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่อะ
ก็นี่แหละครับทำไมต้องเหลืองด้วยฮะ
ทำไมจะให้
สายนี้ใช่ไหม
สายเหลืองครับ
โอ
สาย้เหลืองครับ
ย
ว่าพี่ขนอะไรมาพี่
ฮะ
ขนอะไรมาพี่
อ๋อขนขนอาหารสัตว์นะครับ
โอ้อาหารสัตว์ไอแซมไป
ครับผม
ไปนู่นไปกินอาหาร
ไปไหนฮะ โอ้โห จะบอกเอาว่าเผื่อพี่พี่ก็จะช่วยครับสักกระสอบไหม
เอออาหารไก่เหรอพี่
ยางระเบิดครับผมยางแตก
อ๋อยางระเบิด
แล้วมาร้านไฟทำไมครับเนี่ย
อ่าอ่ายางระเบิดแล้วมันไปตีไฟเละตุ้มเป๊ะเลย
อ๋อยางระเบิดแล้วพี่มาปะยางร้านใดเหรอ
ครับผม
โอ้ตายแล้ว
ครับ เนี่ยร้านลาบก้อยอยู่นี่หมดเลยฮะ
กินลาบกินก้อย อืม
ตอนนี้มันมันแตกแล้วบอก
แบบเละเละเขาเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วเลือกเอายางว่างแล้วว่างแล้วแบ่งตะคน
พี่
ครับ
มีท่อมไหม
นะฮะ
เออได้เคี้ยวท่อมไหม
เคียกระท่อม
ครับ
ผมไม่ไหวครับตะปูเยอะ
ทำไมอะ โอ้
ทุกวันนี้ อะไรแล้วอะไรมานั่งจ้องเลย
ฮะ อุ้ยพี่
ท่าเลย
อืม
ไม่ต้องใส่ผงฝุ่นใหญ่นะ
ทำไมอะ
สงสารรถ
ทำไม
โอ้โหก็ยังเห็นอยู่อย่างเงี้ยฮะ แต่ละคันนะครับ มันจะบินได้นะครับ ไอ้พวกมีแต่ซูเปอร์แมนนั่นเอง
เออ เอาเอาเอาเออเอ้ยพี่พี่อู้อุ้ยเหล็กพี่
ฮะ ฮะ ไม่เป็นไรครับผม
อืมครับ
ผมชินแล้ว
อืมแสดงว่าโดนเมียใส่บ่อยเหมือนกันนะเนี่ย
สุดไหมอย่าว่าอย่างนั้น
อืม แล้วพี่มาดูฝั่งนี้
สวยครับสวยใครก็ทำสีรู้อูอะไรนี่
ฝั่งนี้มันโดนแดดพี่ นี่ ไม่รู้ครับ
ไม่คาดไม่อะไรเลยเหรอเอาอย่างนี้เลย
อืมเฮ้ยอย่างนี้แหละ นี่ พี่ดูมันเป็นยังไง
สวยครับ สวยสวย
ฮะ
ผมบอกเลยว่าสายเหลือง
สวย สายเหลือง แล้วทำไมมันต้องมีวิบวับด้วย วิบวับ
แต่ที่เกาะสนิมนะครับผม สนิมชอบมากเลยฮะ ไอ้แวบๆเนี่ยครับ
นี่ อืม
สวยน่าจะคาดสักหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
คาดสีบอลน่ะ
คาดนะ อ๋อ คาดบรอนนะ
เหมือนเส้นเล็กๆเนี่ยสีบอล
อ๋อ
จริงเลยจะดูตัดกันเลยนะ
เออ เนาะ
ครับ
อันนี้แบบสีล้วนเลยเนาะ
เหลืองเหลืองไปเอาเขียวสักหน่อยไป
สายเขียว
ครับ แต่ว่าทำสีอูในนี่
อยู่บ้านกรวดนี่แหละ
โอ้นำเลย
สนอมไหมหอขแมรอย
นำเลย เฮ้ยเฮ้ยนี่แค่ยูสเปน
อ๋อ ขแมรสระหน้าวัด เออ
สวยสวย
โอ้ขแมรสระหน้า
นู่
ฮะ
นู่ตะปาง
อ๋อสระตะปาง
คือ
อ๋อนี่เธอสีสระตะปางไง
นี่นี่
สายหู
อ๋ออูช่างอบอ่ะ
สีอก อืมอ๋อสเกิลห้อง
เอ้า มันมา มาจากบ้านผมทำไมผมไม่รู้ราคานี้
โอ้ย ไปจอดอยู่เป็นเดือนหนูโอ้ยหยับเตอ
โอ้ยจอดเป็นเดือนเราไม่เป็นรถ
อืม
เออเออเออสาดจริงๆ
อุ้ยถังน้ำมันไหม
สายคลีนสายคลีน
อืม
สายคลีน
มึงเลย
มึงไง
เออสวย
มือมือทางคลาย
แต่ถ้าแต่ถ้าคาดเต็กมึงเลย
บานขาดเนาะ
มืดคาดสีบรอนซ์
ขาดบรอนสวยเลยเนาะ
คาดบอลครับ
โอ้
อย่าเชื่อตามผมเนอะดูพบรถผม
นายพูดเสียงรอๆนะ
ไม่ได้อะ
เอออุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
อย่างนั้นเลยผมอายอะ
เฮ้ย สุดยอดเลยครับพี่
อายเลยเลยช่าง
อุ้ยเสียงแกหล่อมากเลยเนี่ยเป็นดีเจได้เลย
จะเอาวันนี้เลยใช่ไหมรถนี่
โอ้เอาวันนี้แล้วเนาะจะเอาวันไหนเนาะ
โอ้พอแล้วจอดไปก่อน
นี่
คือ
อีจอดไม่ได้หรอก
ไฟเลี้ยวน่าจะใช้อีกตัวหนึ่งอะ
นี่
ที่มันกำลังฮิตฮิตกันอยู่เนี่ย
ไหนแบบไหน
สวยวะ
นี่
ที่มันเป็นแบบไฟลีแล้วกันมันคล้ายๆกับไฟส่องไปเห็นไหม
อื
ขาวๆข้างล่างไหม
ม
รู้จักวะ
เหลี่ยมตา
เงียบได้
นี่ครับมาดู เอ่อเพลาครับทำไมรถพวก เอ่อ ยางแปดหรือว่ายางขนาดนี้มันจมง่ายครับ มันติดกระโปรงง่ายเพราะมันต่ำมากครับเห็นไหมเนี่ย ช่วงล้อมันก็แค่นี้ครับ ความสูง มันติดกระโปรงง่ายมากครับ เอาละครับพี่น้องวันนี้ก็ไม่เสร็จนะครับ รอพรุ่งนี้ครับ เพราะว่าช่างทำหลายอย่างครับ ก็สว่างอยู่นะช่างเนาะ
ครับสว่างครับ ตอนกลางตอนกลางคืนมันก็สว่างดีแหละเพราะว่ามันมีขอบเลดตรงนี้
อืม แมนแมน
เลดมันก็สิส่องเบิ่ง
ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวจะซื้อไฟถอยมาใส่ครับสามดวงหนึ่งสองสามให้มันคู่กัน ให้มันเข้ากันกับตัวนี้ครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม。